ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเน้นทำทีวีกันหน่อยกันนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะมันพังอยู่แล้วนะคะ ดูนะดูอันนี้ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะ
ดูตรงนี้ เอ้ยนี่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 
เออแล้ว และนี่นะคะ ก็คือทีวี ไม่นะคะ ไม่ใช่สิ เอ่อรีโมทใหม่นะคะ ขออภัยค่ะ แล้วก็ มีถึงช่องเก้าสิบนะคะ แล้วก็ นี่คือคือเสากุ้ง และนี่ก็คือ โอ้ย นี่เหมือนเหรียญสิบเลยนะทุกคนแต่มันไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ นี่นะ ปังก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แล้วเนี่ยสี่ปุ่มเนี้ย
มีคนเป็นบ้า
ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะ อ่ะ ขอขอบคุณเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย